สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้หนูจะไป แสมสาร เดี๋ยวหนูจะไปเปิดประสบการณ์ไดหมึก ตื่นเต้นมากเลยอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็เจอกันครับผม แต่ก่อนหนูจะไปไดหมึกเนี่ยหนูต้องไปขายของก่อนไปหาตังค์กันก่อนเพราะตอนนี้ไม่มีตังค์ <laughs> ค่ะเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนนี้เราก็ถึงตลาดนะฮะ เดี๋ยวเราไปขายของกัน ขายของเสร็จแล้วเราค่อย เข้ารีสอร์ท ตอนนี้เราขายของเสร็จกันแล้วนะคะ ตอนนี้ หนูได้ค่าน้ำมันกลับบ้านแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราขายของกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป
ที่พัก
ที่พักกันนะฮะ เราชื่อที่พักคือ จำไม่ได้ค่ะแม่จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้ จำไม่ได้
บ้านคุณยายโฮมสเตย์
บ้านคุณยายโฮมสเตย์
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ ชื่อที่พักของเราในวันนี้ก็คือ บ้านคุณยายโฮมสเตย์ เดี๋ยวเราไปเจอกันครับผม
ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะคะ ซึ่ง สภาพไม่ไหว คือปวดหัวมากเมื่อกี้โดนฝนมานะคะ แต่ว่าข้างนอกมันมืดมากแล้วก็เลยยังไม่ได้ถ่ายข้างนอก แต่ว่าด้วยความที่ จะถ่ายข้างในให้ดูนิดหน่อยนะคะแต่ก็คือแบบของจะละเกะละกะนิดนึงเพราะว่าญาติเมย์น่ะเขามาถึงกันก่อนเขาก็จะแบบเอาของมาวางกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็จะให้เห็น ห้องบรรยากาศภายในประมาณไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันตูนะคะอันนี้เป็นกล่องใส่เสื้อผ้าของเมย์เองนะคะห้องน้ำนะก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะแล้วก็ตามนี้เลยนะคะ เข้ามา จะเป็น2ชั้น นี่ ห้องน้ำห้องอาบน้ำมี2ห้องนะห้องอาบน้ำมีห้องนู้นกับห้องนี้2ห้อง แล้วก็ โอเค เตียงนี้จะเป็นเตียงที่เมย์กับฟ้าแล้วก็หลานอีกคนหนึ่งจะนอนด้วยกันที่นี่นะคะ นี่ก็เป็นตู้เก็บเสื้อผ้านะ แล้วก็ตู้เย็น ก็คือจะอยู่ตรงนี้ นะคะแล้วก็จะมีขึ้นไปชั้นบนนะ เดี๋ยวถ้าหากว่าเลยจากห้องไปก็จะเป็นระเบียง มาดูระเบียงกัน ไหนมาดู ระเบียงระเบียง ระเบียง น่ารักปุ๊กปิ๊ก แล้วก็อันนี้นั่งมองวิวออกไปข้างนอกได้ตากผ้าตรงนี้ได้นะ สวัสดีค่ะ สัตว์เลี้ยงของหลานนะคะซึ่งตอนนี้หลานเขาไปตกหมึกอยู่ แล้วก็ ตอนเนี้ย ญาติๆไม่ออกไปตรงบริเวณที่เป็นตกหมึกกันหมดเลยก็เลยเหลือมีคนเดียวนะคะขออนุญาตถ่ายข้างบนนิดนึงนะ ขึ้นมาชั้น2คือเมย์กับลูกอาจจะนอนชั้นล่างชั้น2ก็จะเป็นคนอื่นๆนอนกันข้างบนนะคะ ขออนุญาตนะคะ โอ้ ห้องใหญ่เลยนะคะนี่ คือทุกคนนอนที่นี่ หมดเลยนะคะ นี่จะเป็นบริเวณที่ ตกหมึกนะคะแต่ว่าวันนี้ ด้วยความที่ฝนตกแล้วก็ มันน้ำมันขุ่นหมึกมันก็เลยไม่ขึ้นมาเด็กๆก็เลยตกกันไม่ได้
เพราะว่าผมซัดกันมา
เสียใจอ่ะน้องแทนจำพี่ไม่ได้เหรอ
บอกพี่เมย์ไงแต่ว่าจำปาก
นี่คืออะไร และนี่คือเด็กๆกำลังนั่งตกปลากันอยู่หรือเปล่า หาปลาได้ตกกับเขาไหมเนี่ย
ไม่ได้ตกค่ะแม่ไม่กล้าตก ถ้าตกเล่นๆแต่ไม่ได้ตกแบบตกปลา ใช่ เพราะว่าปลาไม่ยอมขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย สดมาก
โอ้ยสดดูนี่มันเต้นแบบดุบๆๆๆอะ
มาก
อันนี้ก็คือน้องฟ้าเอาโทรศัพท์เมย์ไปถ่ายเล่นแล้วนะคะ ส่วนเมย์ก็นั่งกินนั่งเมากับญาติๆแล้วค่ะ เข้าสู่โหมดพักผ่อนกันนะคะเรามาที่นี่นะคะ เราพักกัน2คืนนะคะ 3 วันนะคะ กิจกรรมนี้เมย์ไม่ได้เป็นต้นคิดนะคะ คือแบบญาติๆเมย์เขารวมตัวกันเขาอยากจะมาพักผ่อนอะไรเงี้ยด้วยการ meeting กันอะไรเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เมย์ก็ค่อนข้างสนิทสนิทกับญาติๆกลุ่มนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าอยากจะมาร่วมกิจกรรมด้วย แต่จริงๆแล้วส่วนตัวเลยนะ เมย์เป็นคนไม่ชอบตกปลาตกหมึกอะไรเงี้ย คือเมย์สงสารอะไรเงี้ย แล้วก็เคยทำกิจกรรมนี้สมัยสาวๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเราอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้เป็นสายนี้มา แต่ว่าพอมันมีโอกาสเข้ามานะ ด้วยความที่เมย์ก็รู้สึกว่าน้องฟ้าเขายังไม่เคยลอง ยังไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้ ก็เลยรู้สึกว่าให้เขามาลองดู เพื่อเปิดประสบการณ์ให้กับน้องฟ้านะคะว่าอ่ะเมย์ไม่อยากจะเป็นคนตัดสินว่าเอ้ยเมย์ไม่ชอบ ลูกก็ต้องไม่ชอบ ลูกก็ต้องไม่เล่น ลูกก็ต้องไม่ทำอะไรเงี้ย คืออยากให้แบบประมาณว่าไหนๆก็มีโอกาสแล้วเอาพาลูกไปลองดู แล้วก็ดูว่า ลูกจะชอบแนวนี้ไหมชอบ adventure แนวแบบตกปลาตกหมึกหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ให้เขาเป็นคนตัดสินเองว่าเขาชอบหรือเปล่าประมาณนี้
A few moments later.
ว้ายปลาหมึก พ่นหมึกใส่ชุด
ใช้ชุดสีดำมาพื้นที่
โอ้ยโอ้ยโดนทุกคน
มันเต็มหน้าเลยนะ
ต้องเอาไปล้างแล้ว
หมึกเหรอ
เออ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เนี่ย
โอ้โหหมึกเต็มตัวเลย
วิ่งกันด้วยความชุลมุนมาดูมา
อยาก อยู่ตรงใต้ลงดิปลา
ฮะ
ชอบเหรอ
ไม่เหมือนกัน
โอ้ยตัวน้อย น้องกำลังจะโดนหม่ำๆแล้วน่าสงสารแท้
จะมองตามันตอนกินอ่ะ กินไม่ลง
น่าสงสารลูก
Day 2.
ด้วยความที่ตื่นมาในสภาพที่ไม่พร้อมตื่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนดึกมาก ก็เลยจะแบบว่าอื่นๆอยู่พักใหญ่เลยนะคะ อาหารเช้าก็จะเป็นข้าวต้มมีกาแฟอะไรแบบสำเร็จรูปอะไรเงี้ยค่ะ7 โมงถึง10 โมงนะคะสำหรับอาหารเช้านะคะ
มีไข่เจียวไหมมีไข่เจียวไหม ต้องมีไหม ต้องกินแล้วแหละทำให้แล้วหนูเจียว
อรุณสวัสดิ์ของคนที่ยังไม่อยากตื่น เดี๋ยวไปดูน้องปลากำลัง ตกปลา นะคะ โน่นนะคะยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย สนุกสนานกับ หนุ่มๆตกปลา อันนี้คือเขามาเพื่อตกเบ็ด ตกปลาโดยเฉพาะ เออระวังนะลูก แอลระวังนะลูก ฟ้าฟ้านู่นนู่นนู่นไปเบี่ยงตรงนู้น อ่ะตรงนั้นได้ตรงนั้นได้ แอลระวังนะลูกนะอย่าอยู่ใกล้พี่ฟ้านะพี่ฟ้าเหวี่ยงโดนหนูนะ
ตอนนี้ก็ให้เด็กๆเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวกันแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกัน เพื่อที่จะไปทานข้าวข้างนอก แล้วก็ไปซื้อของเตรียมสำหรับทำมื้อเย็นวันนี้ด้วยนะคะ
นี่ฮะ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปข้างนอกกันนะฮะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปถ่ายคลิปจากบริเวณที่เราพักคือตรงนี้นะ นี่ ไปตรงโซนที่เป็นที่อะไรนะ
ที่จอดรถ
ที่จอดรถไปกัน ซึ่งเมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันมืดมากเนาะ เราก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
สรุปว่าเมย์ไม่ได้ไปตรงที่จอดรถนะ เพราะว่าจะรวมตัวไปคันเดียวกันหมดเลย ซึ่งคันที่จะไปเนี่ยจอดอยู่ด้านหน้าพอดี ซึ่งด้านหน้ามันจอดได้แค่2คันไง คันอื่นๆก็จะไปอยู่ตรงบริเวณลานจอดรถหมดเลย ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายให้ แต่เดี๋ยวจะมาถ่ายซ่อมเก็บให้รอบหลังนะคะ
เพราะว่ามันน่ากิน
ก็คือสรุปเราจะออกไปคันเดียวกันทุกคนเลยรวมกัน
ขอมือเถอะแอ้มือถือแม่ดู
มีก็เลยไม่ได้เดินไปตรงที่รถตัวเองนะ เดี๋ยวจะออกไปแล้วล่ะ ลงมือใหญ่ๆนะ อันนี้เรากำลังออกกันแล้วแต่ทีนี้
ต้องเลี้ยวขวาเนี่ยเหรอครับ
เหมือนซอยอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะมันหาย
เราจะได้ผ่านตรงจุดจอดรถ
เออกำลังคิดว่าซอยนี้เหรอไม่
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนิดนึง
พอแล้วค่ะ
นี่นี่นี่
เนี่ยของคุณยายนี่ไง
นี่ไงที่จอดรถ
1 hour later.
ซูชินี่เมย์ทำให้เด็กๆกิน ก็ วันนี้มี หมูกระทะ อันนี้คือหมูกระทะย่างให้ ใช่ค่ะ แล้วก็กุ้งเผาที่เผาเสร็จแล้ว กับหอยตัวเล็ก เข้าสู่หมวดกินแล้วค่ะ
หมูกระทะก็มาชาบูก็มีหมูกระทะสามารถสั่งที่ที่พักได้นะคะเดี๋ยวเขาจะจัดการสั่งมาให้เรานะคะแล้วก็ไอ้พวกจานชามช้อนส้อมแก้วน้ำทั้งหลายแหล่เนี่ยเราสามารถยืมของที่พักได้เขามีบริการนะคะแต่ว่าหลังจากเราใช้เสร็จก็ช่วยล้างคืนให้เขานิดนึงนะคะก็จะมีจุดบริเวณสำหรับให้ล้างจานชามไว้ซึ่งเมย์ไม่ได้ถ่ายมานะในส่วนของเบ็ดตกปลานะคะเท่าที่เมย์สอบถามมาก็คือว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้มีของส่วนตัวมาเองเราสามารถยืมของที่พักได้เขามีให้ยืมนะคะ
นี่แหละคำถามแป๊บนึงขอหน่อยนะ
น้องฟ้าระวังน้องฟ้าระวังข้างหลังด้วย
รู้สึกว่าจะติดขยะมาแล้ว
สำหรับบรรยากาศวันนี้นั้นฝนไม่ได้ตกเหมือนเมื่อวานนะคะแต่ว่าคนเยอะกว่าเมื่อวานมากๆนะคะก็อาจจะต้องตกปลากันอย่างระวังนิดนึงก็คือแบบนั่งกันเป็นแถวเป็นตับเลยพยายามถ่ายไม่ให้โดนคนอื่นนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดในวันนี้เลยก็คือขยะเยอะมากขยะขึ้นมาเยอะมากแล้วก็น้องฟ้ากับเด็กๆก็เริ่มเข้าโหมดแบบตกขยะกันละคนอื่นๆก็เหมือนกันเริ่มแบบพอตกหมึกไม่ได้ก็เริ่มเข้าสู่โหมดตกขยะเก็บขยะกันขึ้นมานะคะแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ถ่าย คนอื่นที่เขาเก็บเอาใช้เบ็ดตกปลาตกขยะนะแบบไม่กล้าถ่ายเขาไงแต่ว่าลูกเราก็ตกเหมือนกันก็วันนี้ก็ประมาณนี้
Day 3.
วันนี้คือทางเข้าไปบ้านยายโฮมสเตย์นะคะ เรากำลังจะไปที่จอดรถ จอดด้านหน้ามันแปะได้ประมาณคันสองคันอยู่ แต่ว่า พอคนมันเยอะๆเรามาช้าเราก็ต้องไปจอดข้างหลังนะจอดข้างหลังก็ ปลอดภัยอยู่ เดี๋ยวพาเดินไปดูที่จอดรถที่อยู่ด้านหลังนะคะ นี่ ซึ่งในมาพักที่นี่2 คืนก็คือจอดรถด้านหลังทั้ง2 คืนเลยนะ ก็ ปลอดภัยดีนะ มีลูกกรงอะไรให้ มีความ เป็นระเบียบ ไม่ได้แบบพลุ่นพล่านหรือมีใครมาวุ่นวายดี จอดรถไกลนิดนึงนะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากที่จะมานอนที่นี่นะ เมย์ก็แนะนำว่าให้เอารถไปจอดแปะด้านหน้าเอาของลง ที่โฮมสเตย์ก่อน แล้วก็ค่อยเอารถมาเก็บนะคะ ด้านหน้ามันจอดได้ไม่กี่คันจริงๆอะถ้ามาช่วงเสาร์อาทิตย์อะยังไงที่จอดรถข้างหน้าก็ไม่พอเพราะมันจอดได้แค่2คัน นี่ไง ที่จอดรถของคุณยาย ที่จอดรถที่พัก คันนู้น เรานี้ไม่เอากระบะมานะคะ ก็ ช่วงนี้น้ำมัน รถเก๋งราคามันแรงเมย์ก็เลยเอากระบะมาดีเซลมันจะถูกกว่าหน่อย โอเค เดี๋ยวเมย์ ขึ้นรถแล้วค่ะ ลุงเขาจะคอยมาล็อกนะแต่ว่า ปิดมาถึงประมาณ4 ทุ่มอ่ะเขาก็จะมาล็อก จะเปิดให้แล้ว ตอนนี้เราออกมาจากที่พักแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะก่อนเข้าที่พักเราจะเจอตรงโซนนี้ คือตอนเมย์มาตอนกลางคืนเนาะมันก็ปิดหมดแล้วใช่ไหมล่ะ แต่เนี่ยอันนี้คือขากลับมากลางวันไง ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูว่า ถ้าเพื่อนจะมาพักแถวๆนี้อะไรเงี้ยมันจะมีรีสอร์ทเยอะมาก แบบ โฮมสเตย์รีสอร์ทอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ทางเข้าอ่ะเราจะเจอโซนนี้ซึ่งเป็นโซนที่แบบว่ามีอาหารทะเลขายเยอะมากนะคะ ก็ ค่อนข้างแบบคึกคักเมื่อวานนี้มาแบบ6 โมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งก็ยังมีของอยู่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเข้าไปตรงเนี้ยมันจะเป็นตลาดเห็นไหมคนเดินเยอะๆค่ะ นั่นแหละถ่ายให้ดูบรรยากาศก็จะคนเยอะนิดนึงจอเจนิดนึงแล้วก็จะมีของแห้งอยู่ฝั่งนี้ของสดอยู่ฝั่งนี้แต่ตอนนี้คือรถมันเยอะแล้วรถมันบังหมดเลยบังมันขาเบิร์ดเลยฝั่งนี้จะเป็นของแห้งนะคะน้ำเนิมอะไรทั้งหลายแหละมีหมดข้าวคือถ่ายให้ดูบรรยากาศคร่าวๆคือตอนกลางวันมันก็จะมีความแบบ วุ่นวายนิดนึงแบบ คนเยอะนิดนึงอะไรอย่างงี้นะอ่ะเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตขับรถต่อแล้วค่ะ
1 hour later.
แสบตา
ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวกันที่ Northern Cafe Zoo นะครับ โอ้ เสียตาแดดแรงมากเลย
ไป เข้าไปข้างในกันดีกว่า
มีใจไหม
ที่นี่จะเป็นแบบร้านอาหารและ ซูขนาดเล็กเนาะสวนสัตว์ขนาดเล็ก และมีร้านอาหารด้วย
แล้ว
ซึ่งเรามากินข้าวกันเนาะรอบนี้ แต่จังหวะที่เรามาพิซซ่า
หมด
ไม่มีค่ะเพราะว่าเตาอบเขาพังวันนี้ก็เลยไม่ได้กินพิซซ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสียใจแต่ไม่เป็นไรไปกินสปาเกตตี้กันเนาะ โอเคไปค่ะเข้าไปข้างในกันดีกว่า นี่ ตรงนี้จะเป็นสวนสัตว์ สวนสัตว์อยู่ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้
มาดูดิ มีหมอกด้วย
สำหรับน้องปลาคาร์ฟก็ อยากให้อาหารก็ให้ได้นะคะ เขาจะมีเป็นแบบ บริการอะไปซื้อได้แล้วก็มาให้อาหารน้องปลานะคะ ก็มีหลายบ่อเหมือนกัน แล้วก็เขาก็จะมีนอกจากสวนสัตว์น้อยๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีโซนที่เป็นแบบว่าเหมือนโซนเด็กเล่นอะให้เด็กมานั่งเล่นรอพ่อแม่กินข้าวอะไรเงี้ยได้นะคะ เล่นเด็กเล่นพักผ่อนหย่อนใจพ่อแม่กินข้าวเมาส์ยังไม่เสร็จน้องๆเด็กๆก็มาเล่นได้ส่วนสวนสัตว์ก็เข้าฟรีนะคะสำหรับเด็กๆนะ
ที่ ตอนที่เรามาครั้งที่แล้วอ่ะ เข้าไปในเนี่ย ฝั่งตรงข้ามอ่ะ จะมีช้าง มีอยู่ไหม ยังมีช้างอยู่ไหมเมื่อก่อนมันมีช้างตรงเนี้ย ตอนนี้เขาทำเป็นเหมือนกับ ที่นั่งเล่นแล้วอ่ะ ไม่มีเหรอ
น่าจะย้ายช้าง
อ๋อ เขาย้ายไปไว้ที่อื่นเหรอ
มั้ง
เมื่อก่อนตรงนี้มันมีช้าง น้ำปลากินอะไรคะ
เบ็ตตี้คาโบนาร่าน่าจะ いただきます。
ของแม่เมย์มาแล้วนะคะ ได้กินพริกแห้งนะคะ อร่อยไหมลูก
ก็มาจากสวนสัตว์แล้วนะฮะไม่ค่อยมีอะไรสนใจเลย ใช่ ใช่แต่ภารกิจหลักจริงๆเราอ่ะจะมากินข้าว ก็เลยแบบแวะหน่อยละกันแล้วเราก็เจอกะปิปลาร้า คือจริง ๆ มันมีช้างด้วยนะ ถ้าใครเคยดูคลิปที่เราเคยมาที่นี่ เราเคยมาที่นี่ เราเคยมาสวนสัตว์ไม่ได้มากินข้าว แต่วันนี้เรามากินข้าว ก็เลยแวะเข้ามาดูข้างใน เมื่อก่อนมันจะมีช้าง เดี๋ยวนะ เรามาจากทางนี้ แล้วถ้าจะไม่ผิดตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นยีราฟ แต่ว่าอันนี้เขาเอาม้าลายมาใส่แทนกับม้า เดี๋ยวเราจะกลับโคราชแล้ว ถ้างั้นวันนี้หนูก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ